เป็นเหรียญ1 บาทนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่านว่า เหรียญปีพศนี้เป็นเหรียญ1 บาทจะติดอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ครับท่าน ของเหรียญที่หายากในบรรดา10 อันดับ แต่ก็ราคาจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆจะได้รู้ครับท่าน เพราะวันนี้ ผมจะมารับซื้อครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่าน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม เสด็จเข้าขอนะครับท่าน คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ1 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ1 บาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ทำการล้างนะครับแต่ก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับสวยงามเอาการครับเนี่ย เป็นเหรียญที่ ผ่านการใช้มายับเยินเหมือนกันครับท่านเละเทะไปหมดเลยครับเนี่ยรอยบุบระบี้ก็เห็น เลืองลางอยู่นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างครับแต่ถ้าทำการล้างเมื่อไหร่ก็จะเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับท่าน ก่อนที่ผมจะไปบอกที่ราคาอัปเดตที่ราคาหรือว่า ปีพศนั้นมาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับท่านนี่ครับ เป็นลักษณะของเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับท่านดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ ภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังก็คือรัชกาลที่9ครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปองค์ท่านสิครับของพระองค์ท่านสิครับว่าสวยงามขนาดไหนนี่ครับโอเคนะครับสวยงามเอาการนะครับเนี่ย ซูมเข้ามาใกล้ๆยิ่งสวยงามนะครับเห็นชัดเจนเลยครับเนี่ย โอเคครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วมาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองล้วนๆครับสำหรับเหรียญ1 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ก็มีรอยบุบระเบี้ยเห็นอยู่นะครับแต่นิดๆหน่อยๆเองครับก็เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบเอาการอยู่เหมือนกันครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน แต่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมี เก็บไว้นะครับของอย่างนี้มันหายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับท่านอีกไม่กี่ปีข้างหน้ากองกษาปณ์จะยกเลิกการใช้ของเหรียญร9แล้วครับท่านจะเหลือเฉพาะเหรียญร10เท่านั้นนะครับท่าน แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับปีพศ2545ครับท่าน แล้วต่อลงมาคือ1 บาทไทย1 บาทอาราบิกนะครับ <coughs> เรามาดูครับเนี่ย ช่อฟ้า ทำไมเห็นไม่ชัดเจนแล้วครับนี่มัวไปหมดแล้วเนี่ย ช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวครับเนี่ย ดูด้านนี้เห็นเลยครับเนี่ย ชัดเจนครับช่อฟ้ายาวครับแบบนี้โอเคครับราคาดีแน่นอนครับสำหรับปีนี้ครับท่าน ปีพศ2545นี้ ติดอยู่ที่อันดับที่7ครับท่านของเหรียญที่หายากครับ <coughs> โอ้ยเสด็จขอโทษจริงๆครับท่าน ผลิตที่266 ล้าน 25,000 เหรียญนะครับท่าน266 ล้านนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ200 กว่าล้าน เยอะมากเลย266 ล้าน 25,000 เหรียญนะครับท่านมันธรรมดาที่ไหนล่ะครับเยอะมากเลยแต่เดี๋ยวนี้หายากมากขึ้นทุกวันนะครับท่าน ถ้าผมจะรับซื้อนะครับต้องทีละ100 เหรียญไปเลยครับจบจบไปเลยครับ100 เหรียญให้ 2,000 บาทครับท่านตกเหรียญละ20 บาทนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ดูไปนะครับ100 เหรียญรับไปเลยครับ ตกเหรียญละ20 บาทครับท่าน ดูดีๆเลยครับรับรองท่านได้แน่นอนชัวร์ปาดเลยครับท่าน ติดต่อผมมาที่ตัวพอพาน6ตัวครับ พอพอพอเว้นวรรคแล้วก็พอพอพอครับท่าน ผมไม่มี จริงๆแล้วผมไม่ได้รับซื้อเองหรอกครับอาจารย์ผมต้องการ เยอะครับ ท่า <coughs> นก็เลยให้ผมรับซื้อให้ จริงๆผมไม่ค่อยมีเงินอะไรหรอกครับแต่อาจารย์ผมโอนตังค์มาให้ผมก็ต้องโอนไปต่ออีกรอบหนึ่งคือให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั่นแหละครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านติดต่อผมมาครับที่พอพาน6ตัวนะครับ ข้างด้านหน้าพอพาน3ตัวด้านหลังพอพาน3ตัวกดปุ๊บเข้าไปครับจะเห็นผมทันทีเลยครับ ใน Facebook นะครับ